FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้สิได้นำพาทุกท่านมาพบกับ ไอ้เซียนเลขเซียนหวยพี่น้องสายเขมรเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมา บ้านพ่อน้องฟิล์มพี่น้องก็เลยมีโอกาสได้สัมภาษณ์เพิ่นมาไหว้ปู่ไหว้ย่าอยู่นี่พี่น้อง ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยก็เลยสิได้นำพาทุกท่าน มาบอกมาจานำเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าสิจาจังไดเรื่องตัวเลขก่อนจะปีใหม่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เด็กยินข่าวมาแว่วๆคือกันพี่น้องว่าทางบ้านเพิ่นก็มาหลายงวดคือกันพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยได้มาพบพ้อกัน ขอมาชมแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับมาครับนำอาจารย์แหล่พารวยมาพี่น้องสิพาไปเบิ่งของดีครับ
ทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกๆเสียงทุกท่านนะครับ
เบ้ยพุ่นน่ะเว้ากับหวานเลยครับบัดนี้
ตอนนี้
หน้าตา
ผมก็ไม่มี อะไรจะพูดนะครับ เพราะว่า
อืม
มีแต่ความฝันที่ผมฝันได้มาจากนาผม
อืม
มีผู้หญิง ห่มชี นุ่งขาวเขามาบอกเขาเอาเงินมาให้65
อืม
บาทอยู่ในความฝัน
อืม
แต่อยู่ที่นาผมนั่นก็ เคยได้มา7 งวดตรงๆแต่หมายถึงว่านี่เป็นงวดที่8นะ
โอ้เขามา7 งวดแล้วครับ อืม
แต่ผมไม่เคยซื้อหวยรวยเบอร์ผมทำแต่งานแต่ผมบอกคนอื่นเขาก็ถูกทุกคนนะ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นงวดที่8
เข้างวดที่8แล้วบ่ครับ
อืม
ครับผมนี่คืองวดที่8ครับ
อืม
แต่อยู่ในความฝันมัน65ตรงๆเพราะว่ามันมีใบ20
โอ้
3ใบกับเหรียญ5เหรียญหนึ่งเป็นชี
โอ้
ผมขาวนุ่งขาว
เป็นเมสซี่ห่มขาวนึ่งขาวเอามาให้
ครับผม ครับผม
อืม
ชัดเจนเลยพี่น้อง
อ่า
อยู่กับเถียงนาผม
อืม
ห่างจากนี้ประมาณ3 โล
โอ้โอ้อยู่กับห่างหน้าเนาะ
กว่าๆนี่แหละ ครับ
อืมคือฝันเห็นเพิ่นดูบ่ครับอยู่หั่นครับ
ก็อยู่ที่นาก็ ฝันทุกวันศีล
โอ้ทุกวันพระวันศีลเนาะครับเนาะ
ครับผม
ที่ฝันเห็นตลอด
ครับ
ละเคยเห็นเพิ่นออกมาหาสดๆบ่ครับ
ก็ ไม่มีแต่ปู่ที่อยู่ที่นั่นเดินออกจากต้นมะขาม
โอ้โธ่
ไอ้ยะ
เดินออกจากต้นมะขามแล้วเดินหันหลังแล้วกลับคืน
โอ้
รูปร่างนี่สูงใหญ่พูดง่ายเหมือนคนเจ็ดศอกอ่ะ
ครับ โอ้ เพิ่นนุ่งผ้าแต่งกายแบบใดครับ
เพิ่นไม่มีเสื้อใส่เพิ่นใส่แต่ ผ้า
พระเตี้ยวบ่
แม่นเพิ่นใส่แต่ผ้าขาวม้านุ่งเหมือนไอ้ คน
โบราณน่ะบ่
แม่นเหมือนคนโบราณ
โอ้เขาเอิ้นว่านุ่งกระเตียวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขั้นนั้นมีผู้ฐานะน้อยๆก็เขาว่านุ่งโจงกระเบน
แม่น
ครับ
แต่เพิ่นออกทุกวันศีล
อันนี้นุ่ง เพิ่นสิออกมาทุกวันศีลเพิ่นออกมานี่สิเห็นเพิ่นทุกประจำบ่ครับเห็นแบบเฮา
คน เห็นอยู่แต่หมายถึงว่าคนอื่นบางคนก็เห็นแต่ผมนี่เห็นทุกวันศีล
โอ้ โอ้
อ
แต่หมาย
ได้
ืม
ถึงว่าคนที่ไปที่นาผมบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็น
โอ้ครับ
แล้วแต่บุญ
อ๋อครับ
แล้วแต่คนมีบุญ
โอ้ๆครับ
จนบ่ย้านกันแล้วแม่นบ่ครับ
อืม
แม่นครับแล้วแต่คนมีบุญ
อืม
ถ้าคนไม่มีบุญก็ไม่เห็นแต่คนที่มีบุญนี่จะเห็น
โอ้ครับผม
แต่ส่วนมากคนที่เห็นนี่เขาจะกลัวเขาจะผวาเพราะว่าจู่ๆก็เดินออกจากต้นมะขามนะใครๆก็ต้องผวาอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ๆแม่นๆครับ
อ
แม่น
ืม
อืมๆบ่เคยมีเห็นจั่งซั้นจั่งเที่ยนี่เดินออกมาก็เคยได้คุยได้เว้ากับเพิ่นบ่ครับ
ครับผม บ่เพิ่นเดินมายิ้มซื่อๆเพิ่นบ่ปากเพิ่นบ่นี่แล้วเพิ่นก็ ประมาณจัก3 นาทีเพิ่นก็เดินเข้ากับเพิ่น
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็หายไปเลย
ครับอืมเดินเข้าไปนั่นก็หายไปเลย
แต่ทุกวันศีลนี่คือว่าศีล15 ค่ำแต่ศีล8เพิ่นไม่ออกมา
โอ
โอ้ออก้มื้อแรงเนาะ
แม่นเพิ่นออกแต่ศีล15 ค่ำ
โอ้ครับผม
ออกมื้อแลง
อืมออกมื้ออั่น15ค่ำเพิ่นสิออกมาบอกมากล่าวมาหยังเพิ่นบ่เพิ่นอยาก
เพิ่นบ่ปากเพิ่นบ่ติงเพิ่นเดินออกมาแล้วเพิ่นก็ยิ้ม ยืนเบิ่งลูกหลานประมาณจัก3 นาทีเพิ่นก็เดินเข้าหายกับเพิ่น
อื
อ๋อ
ม
แต่ที่ผมได้มาเนี่ยส่วนมากจะมีแม่ชีองค์นี่แหละมาให้ทุกงวด
โอ้แต่ว่าปู่นี่เพิ่นออกมาให้เห็นซื่อๆแต่
เพิ่นปู่เพิ่นก็จะมาเบิ่งซื่อๆบักนี่ซื้อบ่หรือบักนี่อิหยังบ่นี่แหละเพิ่นจะมาถามแต่เพิ่นบ่ถามเพิ่นมายิ้ม
เออๆๆครับ
ให้ซื่อๆ
อ๋อ
ส่วนหลายจะคนอยู่ในนั้นต้องคน
ก็
ส่วนหลาย
อยู่ในศีลเนาะ
ที่ผมได้มาเนี่ยผมมาซื้อแต่ผมบอกคนอื่นเขาถูก
อืม ครับผม
7 งวดซ้อน
อืม
อ
นี่คือืงวดที่ 8
ม อืมครับๆอืม
อืม
แต่งวดที่8นี่ก็ศีล15 ค่ำที่ผ่านมานี่คือว่าแม่ชีเอาเงินมาให้65 บาท
อืม
แล้วคำที่ย้ำมากที่สุดคือว่าแม่มีเงินเท่านี้แหละบักหลาใช้ให้เป็น
อืม
อ๋อ
นี่คือคำย้ำของ
ของแม่ชี
แม่ชีครับผม
อืม
แม่มีหมดเนื้อหมดตัวแม่มี65 บาทแหละ
ครับแม่ชีนี่เพิ่นโกนหัวบ่ครับ
กวนครับ
โอ้เป็นแม่ชีแท้คือว่าโกนหัวคือแม่ชีแท้
แม่น นุ่งขาวห่มขาวแหละพูดง่ายแม่ชี
นุ่งขาวห่มขาวอ๋อเป็นแม่ชีหัวโล้นเนาะครับเนาะ
แต่คำย้ำมากที่สุดคือว่าแม่มีหมดเนื้อหมดตัวมี65 บาทแหละว่าแต่บักหลาใช้มันเป็นเงิน
อืม โอ้อืม
อ๋อ
นี่แหละ
นี่คือคำย้ำของแม่ชีเนาะครับเนาะ
ความหมาย ครับแม่นครับผมนี่คือคำย้ำของแม่ชี
บัดนี้เพิ่นได้เว้าบ่ว่าเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นอยากต้องการหยัง
เพิ่นบ่อยากได้หยังแต่หมายถึงว่าเพิ่นแค่บอกแม่บ่อยากได้หยังแม่แค่ให้บักหลาใช้เงินให้มันเป็น
โอ้เพิ่น โอ
อื้ ม
อืม
65 บาทนี่คือใช้ให้มันเป็นใช้มันคุ้มค่า
อืม เออๆโอ้ครับอื่ม
นี คือคำย้ำของแม่ชี
อืมโอ้นี่ก็เป็นการเพิ่นย้ำสดๆครับ
แต่ ผมมันคนบ่เล่นเลขคนบ่นี่นะผมก็เลยบอกว่า65 บาทแล้วผมจะไปใช้แบบนี้มันถึงจะใช้คุ้มค่า
อืมอืม
อืม
นี่คือความคิดของผมเนาะ
อันนี้คือมาถูกทางแล้วครับคือว่าใช้มันเป็นนี่เพิ่นคือว่า เงินนี่สิไปต่อยอดได้
ก็
ด้วยการทำดีของเรา
นี่แหละมันถึงว่า65 บาทใช่มันเป็นใช่มันคุ้มค่าคือคำย้ำของ
ครับ อืมๆๆ
แม่ชีก่อนที่ผมจะตื่น
อืม
อืม
พอแม่ชีย้ำเสร็จแม่ชีหายปั๊บแล้วผมก็สะเดือดตื่นขึ้นมาเลย
ฝัน โอ้ตอนแกล้งขอนแกล้งบ่ครับ
ประมาณตี 3
ตี 3แสดงว่าฝันตอนขอนแก้งก่อนใกล้รุ่งนี่ครับเนาะมันสิเป็นฝันการฝันแม่นคือเป็นการย้ำเตือนของผู้เพิ่นที่มาเป็นห่วงเฮานะครับ
แม่นประมาณตี 3นี่แหละ
แสดงว่าภูมิหม้องนั้นเป็นภูมิดีเนาะ
ภูมิดีโอกาสมีเฮาค่อยคงสิได้ไปสัมผัส
ภูมิ
มันอยู่
นะครับ
ดี
ก็ ภูมิหรือว่าภูมิก็บ่รู้แต่รู้แต่ว่าเรามาให้ทุกงวด7งวดนี่คืองวดที่8
งวดที่8นะครับ
โอ้ถ้าทั้งช่องพ่อเรา
FC ครับ อืม
ไวกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับอืม
คือสิถูกมานี่พี่น้องทั้ง FC ของเราเนี่ยคือจะได้เฮกันหลายงวดแล้วเนาะ
เออ แม่นๆๆอืม
ว่าแต่คนก็ถูกหลายเลยที่ผมบอกไปก็ถูกทุกคน
เอองวดที่แล้วเพิ่นบอกตัวใดครับ
อืม
งวดที่ แล้วเนี่ย เพิ่นบ่ได้บอกงวดที่แล้ว
โอ้งวดที่แล้วบ่ได้บอกเพิ่นเว้นงวดหนึ่งบ่
แม่นเพิ่นจะบอกงวดนี้ แล้วงวดหน้าเพิ่นเว้นแล้วเพิ่นจะบอกงวดต่อไป
โอ
อ๋
หมายถึงแบบ
้
อ
หมายถึงงวด
งวดเว้นงวด
งวดเป็นงวด
โอ้ครับผม
แต่ถ้านับรวมก็8งวดคืองวดที่นี่
อืม8 งวดที่งวดนี้แต่ว่าสิเป็นเว้น
อืม
แม่นงวดเป็นงวด
อือ อืม
เพิ่นบ่บอก
อืม
ทุกงวดเพิ่นจะบอกงวดเว้นงวด
อืมๆๆ
อย่างเช่นว่า
มีเงิน65บาทใช้ให้มันเป็น
นี่
อืม
อ๋อ
แหละปัญหามัน
อันนี้
ตีความหมายให้มันแตก
คิดให้เบิ่งให้ถ้วนทีเด้อครับอัน FC ครับเงิน65บาทใช้มันเป็นใช้จั่งใดมันค่อยสิเกิดผลใช้จั่งใดมันค่อยสิต่อยอดได้เนาะครับเนาะ อันนี้คือความหมายของแม่ชีเพิ่นมาบอก
แม่น
ถ้าแม่นเราก็ไปหาซื้อ
ครับก็เฮาก็ต่อยอดครับต่อยอดเอาไว้
รัฐบาล อืม
ด้วยการทำมาค้าขายหรือว่าทำสิ่งใดก็ตามสร้างเฮามันได้หลายรูปแบบครับ FC ครับ
อืม
เฮ็ดจั่งใดมันสิเกิดผลต่อกับเฮาเองนะครับเนาะ
อืม
อันนี้เฮาก็ต้องไปใช้ วิเคราะห์ดีๆวิจารณญาณดีๆครับอันไหนมันสิต่อยอดได้เฮาก็ต้องคิดว่าตรงนั้นเนาะครับเนาะ FC ครับ
อืมๆๆ
อันนี้ก็เป็นผลดีอีกแนวหนึ่งแล้วบัดนี้งวดนี้ปุ๊บงวดหน้ามาเว้น
แม่น
เว้นปุ๊บนี่ บัดนี้ มันวันที่
ก็สมมุติว่างวดแตกแสดงว่าเลขเราแตกงวดนี้
เออ
เราก็จะได้เว้นไปงวดต่อไปเราจั่งสิไปตามหาเลา
ก็คงสิปลายเดือนมกราเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่นจะบอกงวดเป็นงวดเพิ่นไม่บอกทุกงวด
อืม อืมๆๆครับ
แต่งวดเป็นงวดคือนับรวมแล้วนี่คืองวดที่8
งวดที่8
ครับผม
บ่เคยพลาดจักเที่ยเด้อ
อืม
FC ครับ
แล้วก็ตรงเป๊ะเลย
อืมตรงเป๊ะเลยบ่
อืม
บ่มีขึ้นบ่มีลงตรง
มีขึ้นบ่มีลง ตรงๆเลย2 ตัวแค่นั้นครับ
ครับ
FC ครับ
แต่ผมนี่เป็นคนที่ว่า ผมบ่เล่นพวกแบบนี้ผมเฮ็ดแต่งานผมบ่ซื้อพวกนี้
โอ้ครับครับแต่งาน บ่อยากบ่ต้องบ่
แม่น
เกี่ยวข้องกับพวกนี้แต่ว่าเพิ่นถึงมาบอก
แต่ถ้าพูดง่ายถ้าผมเล่นแบบนี้นะป่านนี้ผมรวยแล้ว
โอ
อื้
ครับผมครับ
ม
แต่มันถึงว่าผมบ่เล่นผมเฮ็ดแต่งานผมบ่
อืม
ดีแล้วครับดีแล้วดีแล้ว
สนใจ แบบนี้
เออครับ
แต่ถ้าผมเล่น
อืม
เพิ่นจะมาบอกหรือ อาจจะบ่ไม่มาก็ได้
แม่นครับ
เพราะ
อืม
แต่อันนี้ผมบ่เล่นเพิ่นมาบอกตลอด
เพิ่น ความหมายของเพิ่นคือสิให้เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะครับเนาะถ้ามีบุญเกิดแล้วปุ๊บก็ต้องให้ FC หรือว่าผู้ที่รู้ได้ฟังข่าวนี่ มาทำบุญสร้างบุญ หาเพิ่นได้ถามเพิ่นบ่ครับว่าเพิ่นชื่อหยัง
บ่เพิ่นบอกแค่
ว่า
แม่เนี่ยบ่ต้องเอิ้นแม่ยากแม่คือแม่ขาว
โอ
อื
เพิ่น้
ม
บอกแค่นี้
เออแม่ขาวชีขาวนะครับเพิ่นเอิ้นว่าชีขาวแม่ชีขาว
แม่ขาว แม่น
เงิน65 บาท
เพิ่
เงิน 65บาท
นว่าแม่ขาว
เลขก็65
อืม
เพิ่นพูดง่ายความฝันคือว่าแม่ขาวหมดเนื้อหมดตัวแล้วมีแค่65 บาทบักหลาใช้มันเป็นใช้มันคุ้มค่าแล้วเราก็หายไป
เอ อครับ อืม
บ่หลายตัวพี่น้อง
อืมบ่หลายตัวครับตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล
โคโลแต่ว่าเราก็ต้อง ฟังให้ดีๆนะครับ
ใช่มันเป็น
ตอนเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นอยู่เทิงๆหรืออยู่ข้างล่างครับ
เพิ่นอยู่เทิงๆ
อยู่เทิงๆบ่ครับนั่นครับเห็นบ่ครับเออ
เพิ่ นยืนตรงหัวผมเลยแหละ
โอ้นั่นเห็นบ่ครับ
โอ้
เพิ่นยืนตรงหัวผมเลยครับ
นี่แหละคือช็อตเด็ดบัดนี้ครับ FC ครับฟังให้ชัดๆนะครับเด้อเพิ่นอยู่เทิงๆมันบ่ครับ
เพิ่นยืน แม่นเพิ่นยืนตรงหัวผมเลย
เห็นบ่ครับ FC ครับ
แต่ถ้าพูดง่ายๆคล้ายๆกับเพิ่นยืนถึงหิ้งพระนี่แหละ
โอ
อื้
ครับ
ม
พูดแบบตรงๆนะ
ครับ เคยเพิ่นลงมาบอกข้างล่างเที่ยบ่
บ่มีจักงวดมีแต่เพิ่นอยู่เทิงๆหมด
เพิ่นอยู่เทิงๆหมู่เดียวเลยโอ
อื
แม่น
ม้
ครับเอาความหมายนะครับเพื่อเฮาก็ขึ้นบนลงล่างไว้นะครับ FC
น่าสนพี่น้องน่าสนครับ
เพิ่
ครับ
นอยู่เทิงตลอดเพิ่นบ่เคยยืนมันลงล่าง
อืม อืม
น่าติดตามพี่น้อง
อืมอืม
พูดง่ายเพิ่นบ่ ลงมาเสมอกับผมเพิ่นจะต้องอยู่ทางเหนือหัวตลอด
เออ โอ้
อืม
ในความ
คล้ายๆกับคล้ายๆพูดง่ายถ้าเป็นแบบเฮากราบพระก็นั่งกราบแบบจังซี่เพิ่นก็อยู่เทิงๆแม่นบ่
เออๆแม่นๆครับอืมๆๆครับ
จะเป็นทำนองนั้น
อืม
อันนี้คือ
ก็ชัดเจนพี่น้อง
ครับชัดเจนเฮาวิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อแต่ว่าเฮาก็อย่าลืมนะครับ
เพิ่นจะอยู่ทำนองนั้นเนาะ เพิ่นอยู่เทิงตลอดเพิ่นบ่ ลงมานั่งอยู่ข้างล่าง
ปฏิว่าขึ้นแล้วบ่ลงบ่แม่นนะครับต้องขึ้นบนต้องลงล่างพร้อมเด้อ FC ครับเนาะ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณไอ้จูหลายๆครับที่เป็นแนวทางให้เป็นสื่อกลางให้ทั้งช่องครับ
อา อืม ครับ อันนี้คือ หน้าจุก สายเขมร
แม่นครับของแท้ครับพี่น้อง
ครับ ของแท้ สายเขมรนะครับเนาะ FC ครับฟังไว้ดีครับเดี๋ยว งวดต่อไปเฮาก็สิตามต่ออีกปังปังงวดนี้ครับ FC ครับ บ่มีพลาดครับ โตเดียวโคโลครับ FC ครับ
ครับ
ซื้อง่าย ครับ FC ครับเอา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไอ้จูหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ขอขอบคุณขอบคุณอาจุกหลายครับเด้อครับสวัสดีคั
ครับผม
บสวัสดี
รับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับนั่นก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทาง จากไอ้ จุก เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอยู่ทั้งสุรินทร์เพิ่นอาสายเขมรครับจุกเจ้าเซียนหวยครับพี่น้อง บอกคนนี่เพิ่นได้ยินข่าวมาด้วยกันครับว่าบอกเลขนี่แม่น แต่ว่าให้ซื้อเราบ่ซื้อพี่น้องให้ซื้อเราบ่ซื้อหรอกเราซื้อหวยซื้อเลขบ่เป็นพี่น้อง ก็ น่าติดตามพี่น้องเฮาก็มาฟังสรุปงวดวันที่30นี่มันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่นก็สิได้ติดตามกันสิได้นำหากันอีกแหละพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวย ลำลำรวยๆโชคๆมันๆลำลำรวยๆครับพี่น้องครับปังๆบ่พอได้ก็ให้ได้บ่พอรวยก็ให้รวยครับบ่พอ นั่นก็ ขอให้ลำให้รวยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ